ด้านนี้ก็เป็นโรงทานนะครับ โรงทานบ่ครับ โอ้เฮ็ดซุมื้อเลยบ่ เอามาแจกพี่แจกน้องผู้มาร่วมงานบุญ อ๋อ นี่ครับเพิ่นกับพัดเข่าครับพี่น้อง ให้กับพี่กับน้องเดินทางมาร่วมงานเนาะ ที่วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดสารคามครับพี่น้องโอ้ย นะครับคุณยายครับฮะ
ยายมาจากเขา
โอ้มากับเขาโอ้ เอา เป็นไงบ้างมาทำโรงทานกี่วันแล้วครับ
3-4 แล้ว
3-4 วันแล้วโอ้ครับครับครับ เอา
พาไปเฮ็ดโรงทาน
ครับคุณลุงครับโอ้พาไปเฮ็ดโรงทาน นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นกะสิใส่ข้าวเนี่ยตักข้าวนะเป็นอันนี้เป็นข้าวไข่เจียวนะครับเมนูเพิ่นเนาะ ข้าวไข่เจียวนะครับ หยิบเอาหยิบเอาคนละถ้วยคนละถ้วยนะฮะนะ คนละกล่องคนละกล่องเนี่ย นี่ฮะ ซุ้มนี่ก็จะเป็นซุ้มโรงทานนะโรงทานนะครับวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับนะฮะสนับสนุนจากบริษัทนี่ฮองมดแดงอ๋อ ฮีฮอง <laughs> แม่นบ่ อีฮองมดแดงมอเตอร์นะอ๋อนะครับเป็นเจ้าภาพนะครับนี่ครับ นะพี่น้องเพิ่นมาร่วมงานบุญนะครับเพิ่นก็ทาเอาเข่านะฮะ โอ้
เอาไปเอาซอนใส่ค่ะ
นะฮะ คุณ ป้ามาจากบ้านไหนเนี่ย
จ้ามาจากบ้านน้ำจันทน์พุ่นจ้า
บ้านน้ำจันทน์มาสุปีบ่
มาสุปี
สุปีเนาะเวลาเพิ่นจัดงานบุญก็มาสุปีเลย
จ้า
เป็นจังได มาสุปี
ดีใจก็ได้บุญกุศลหลายแต่ละคน
ครับผม มากับเป็นครอบครัวป่ะครับนี่
แม่
โอ้
ครอบครัวทั้งพี่ทั้งน้องทั้งหลานมาบวชพร้อม
เอาหลานมาบวชพร้อม
จ้าเอามาลูกหลานมา
บวชพรรษาหนึ่งเลยบ่
บ่รู้คือกันว่าเพิ่นสิบวชโดนจังได
แต่เพิ่นสิอยู่ได้
แต่เพิ่นสิอยู่ได้เนาะจ้ะเนาะ
ครับผม
แล้วก็ผู้บวชเนาะ
โอ้ ครับผมมื้อนี้ได้สุขได้ลาภนำเพิ่นบ่
เอางวดบ่นึงก็ได้อยู่จ้า71
บ่เพิ่นปวดขึ้นบางยาได้เพิ่นบ่
ได้จ้า ได้อยู่บ่ได้ไปแย่งนี่จ้าเพิ่นคิวมาเอง
โอ้ผิวมาให้เลยแบ่งพันบ่
บ่ได้แบ่งพันแบ่งร้อยแบ่ง50
โอ้ใครโอ้ครับครับครับดีใจนำครับพอได้ซื้อน้ำกินเนาะ เออดีใจนำ
ไม่เห็นบุญบารมีเพิ่น
ครับผมฮะฮะเอาครับผมขอบคุณครับผม
จ้า
เออ
ได้จะ1,400
ครับอ่ะด้านนี้ก็เป็นข้าวไก่เจียวครับมาเบิ่งด้านพี่ครับท่านนี้ก็ยังมีอยู่เนาะ เข้าก็ย่างเบิ่งครับ นี่โรงทานเหมือนครับโอ้นะฮะนี่เป็นของหวานบ่นี่ทางนี้ ทางนี้ของหวานบ่โอ้ของหวานแต่ละพี่น้องนี่ฮะ
ไปยืนอยู่กลางถนนรถเขาชน
นี่ฮะของหวาน เปิดของหวานนะครับ เพิ่นกระทาแถวกันนะฮะ โอ้นี่ครับ นี่แหละครับประเพณีอีสานบ้านเฮาครับมีบุญมีงานกับมีโรงทานนะครับเอาไว้พี่ให้น้องได้กิน ได้อิ่มท้องกันครับได้บุญได้กุศล ได้บุญได้กุศลพร้อมกับอิ่มท้องกับบ้านพร้อมครับพี่น้องนี่ฮะ โอ้นะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นลอดช่องโอ้อากาศร้อนๆกินนี่ก็ดีดิ
โมทนาบุญเป็นเจ้าออนซอน
นี่ฮะ เตรียมมาเนาะ
ตีข้องสะท้อนฮอดเทพเจ้าเราเทวดา
นี่แหละครับพี่น้องครับโอ้แถวยาวกันทั้งนี้ก็ได้นะครับแถวยาวกัน
น้องก็เชิญ
บ้านไก่บ้านไก่มาต่อคิวนะครับ รับโรงทานรับขนมหวานนะแล้วก็ไปทำบุญนะครับอิ่มอกอิ่มใจอิ่มท้องนะครับสู่ผู้สู่คนเนาะ นี่แหละครับ ประเพณีอีสานบ้านเฮานะครับ ที่สืบสานกันมานะครับมีบุญมีงานมีโรงทานนะครับผู้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดงานผู้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะครับขออภัยกะได้อิ่มอกอิ่มใจได้อิ่มบุญกันนะครับโอ้นะครับพี่น้องครับ
ภาวนาชยานุของเดิม
ครับพี่น้องครับหลังจากที่เฮาเหาะเฮาเราะนะครับไป
แล้วก็เป็นบุญ
ส้มทุกซอกทุกซอยนะครับ
แก่ผู้เจ้าผ
ในู้
รับและผู้มอบคืนให้นะครับ
ศาลาการประเรียนแห่งนี้แล้วนะครับ เราก็จะ
ขออนุโมทนาสาธุ
พาทุกคนไปดูนะครับโรงทานเรียบร้อยแล้วนะครับ
วันนี้แดดร่มลมเย็นแล้วพี่น้องก็เดินเข้ามา
แล้ว EP นี้นะครับสิพาทุกคนไปเบิ่งนะครับ มหรสพทบกันมื้อนี้นะครับมีหมอรำ
ทำบุญกันให้ครบจบกันให้ทั่ว
นะครับ นะฮะมีหมอรำนะครับ
นะครับทำบุญแทนตนสร้างกุศลแทนตัว
มา งานในมหรสพทบกันนะครับ
ทำบุญไว้เป็นบันได
สิเป็นคณะใด เข้าไปส้มเข้าไปเบิ่งกันครับผม
ทำทานไว้เป็นสะพานนะครับก็ขอเชิญ เวลานั้นได้อนุโมทนาสาธุ
ข้าวโพดถุงจักบาทเนี่ย
25จ้า
25บ่กับโอ้เป็นแต่แซ่บตัวละ
ข้าวโพดข้าวเหนียวบ้านโขง
ปลูกเองบ่ครับ
บ่จ้ารับเพิ่น
บ่
รับชาวบ้านเนาะขาย
อันนี้คือกันบ่เนี่ย
คือกันหมดจ้ะ
เออเอาถุงนึงเอาถุงนึงเอา
ถุงเดียวแต่จ้ะ
ครับผมกินคนเดียว โอ้ยมี20 บาทได้บ่น้อยเนาะ
แม่รับมา20แล้วจ้ะ
โอ้ครับบ่ได้ซื้อดอกโอ้พี่เวง50ตัวละไปได้2ใบ โอ้ยนะครับ
อ๋อญาติเพิ่นต้องหันเป็น
โอ้ได้อยู่ไว้บ่ได้ เอาดีครับพี่
ต้องหันไปญาติไว้ตัวนี้มันแม่หัว
หัวน้องบ่
โน่หมดเลย
ป้าดเจ้าใครอยู่เจ้า เจ้ายังเจ็บหลายกว่าข่อยเล็บเขาขูดบ่เนาะ
โอ้ย
นะ
บอมือเพิ่นนั่น
เออได้เล็บเขาบ่ล่ะได้บ่
ได้150
โอ้ก็ใครอยู่เอาบ่เป็นหยังดอกเอาซื้อยาไปรักษาเจ้าของ เอานี่นะครับแม่ค้าเพิ่นมากอะนะขายนะครับ
จ้า
ยังนี่
บักมี่
จักบาท
30
โอ้
25ก็ได้มะ
เอา เอานี่ครับ ซอยป้าเพิ่นครับผม ได้สองถุงครับ นี่ เดี๋ยวเอาไปอ่างกินเนี่ย ไปเบิ่งหมอลำครับพี่น้อง ตอนนี้หมอลำนี่ มื้อนี้คณะใดก่อน ใครหมอลำมื้อนี้
จักเจ้าเนี่ย จำบ่ได้
คำผุน คำผุนแม่นบ่
คำผุนนี่ล่ะ
เออ คำผุนรวมมิตรพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศหน้าหมอลำกัน ว่าเป็นจังไดครับ อ่ะ พี่น้องครับ มาอยู่แถวหน้าหมอลำครับ เป็นบริเวณหน้าฮ้านนะครับ เวทีการแสดงหมอลำวันนี้นะฮะ ตอนนี้เพิ่นกำลังตั้งฮ้านอยู่ ก็ใกล้สิแล้วล่ะครับ ตอนนี้นะ เวทีแสงสีเสียงเนาะ ถ้าเบิ่งนำกัน มื้อแลงผ่านช่องมานาสตอรี่ เอ้า แจกฟรี
คันโตคูณสองครับ เครื่องดื่มบำรุงตับครับ แจกฟรีครับ
บ่ โอ้ย มาให้จักขวดสองขวดได้เปรียงสินะ
ได้ครับ ได้ครับ แซ่บครับ แต่ว่าขออนุญาตเก็บฝาด้วยครับเด้อ
บ่ มาสั่งบ่ เอาคนเดียวจะพอสำหรับคันเก็บฝา กินบ่หมด
ครับ บริษัทครับ
บ่
เครื่องดื่มบำรุงตับครับ
โอ้ จากบริษัทใดเนี่ย
คาราบาวแดงครับ เป็นสินค้าน้องใหม่จากคาราบาว
โอ้ เป็นไข่กับเครื่อง
เป็นเครื่องดื่มบำรุงตับ
เครื่องเอ็มร้อยยังนี่บ่
เป็นเครื่องดื่มชูกำลัง
อ๋อ บ่
ครับผม แต่ว่าเหมาะกับคนที่กินเหล้าหลายๆ กินเบียร์หลายๆ หรือว่าพักผ่อนหน่อย ตัวนี้มันจะช่วยฟื้นฟู
โอ้ เอ้า เขาก็ข่อยอยู่แสดง
ครับผม
นอนดึกมาหลายคืนแล้ว
บอกเพิ่นมาเอาเด้อ ผู้ใดที่เบิ่งอยู่นั่น
เอ้า ผู้ใดมาเบิ่งหมอลำคณะคำผุนนะครับ ที่วัดป่าวังน้ำเย็นสารคามแห่งนี้นะครับ มานะครับ ที่ซุ้มแห่งนี้นะครับ บ่ต้องเกรงใจครับผม มากันหลายๆ คนครับ แจกคนละขวด คนละขวด คนละขวดครับผม นี่นะครับ เจ้าที่ก็จัดเตรียมสถานที่ไว้รอเรียบร้อยแล้วครับผมนะฮะ นี่นะ นี่นะครับ นะ ของบริษัทคาราบาวแดงนะ นี่ <laughs> เพิ่นก็นั่งเนี่ยจัดบูธมาครับพี่น้องมานะ แวะเข้ามาเห็นหลังคา เห็นซุ้มสีแดงสีเขียวนี่แหละ
เต็นท์คาราบาวครับ เต็นท์คาราบาว
เต็นท์คาราบาวเนาะ เออ นะ เต็นท์คาราบาว แวะมารับครับ แจกฟรี แจก
คาราบาวฟรี
เป็นเครื่องดื่มบำรุง
นะ ผม โอ้ เพิ่นว่าเครื่องดื่มบำรุงตับเพิ่นนะ พอดีผมก็นอนดึกพักผ่อนหน่อย กินมันสักหน่อยก็ได้
แซ่บบ่ครับ แซ่บบ่ครับ
โอ้ โอเคตัวละ
เป็นเครื่องดื่มบำรุงตับที่เหมาะ
หอมห่วยๆ
เหล้าดื่มเบียร์ ไข่ของไม้ของทอดครับผม
อื้อหือ
พอดีเลย คืนนี้เราก็จะอยู่กันยาวๆ ได้เนาะ
ครับผม
อะไรครับ
เอาไป มันสีบ่ทันเพิ่น เปิดเบิ่งเพิ่นตั้งฮ้านนะครับ สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเพิ่นตั้งฮ้าน <laughs> หมอลำไป นี่ครับพี่น้องครับ หน้าเวทีหมอลำครับตอนนี้ฮะ โอ้ นะครับ มาครับ มาจองที่ไว้แล้วครับ ครับ คุณยายเป็นยังไงขึ้นมาตะเว้นแท้
โอ้ยจังซี่เราขนาดตะเวนยังได้ที่ 3 ที่ 4 อยู่นี่
บ่
บ้านอยู่ไกลค่ะ
โอ้
นี่พูนอยู่พู้นน่ะ
บ่ หมู่บ้านกะอยู่ไกลๆ เลยบ่
แม่น
คนมาหลาย
อันนักเต้นนักร้อง
บ่ มื้อนี้อยู่หน้าเวทีเลย
มื้อนี้เอาหน้าเวทีเลย
โอ้ สุดยอด สุดยอด คัก คัก คัก
เขายังมาก่อนเลยนั่น
นี่ครับ
แม่รีบมาแล้วนะครับ มีคนมาปู
มาปูเสื่อรอนะครับ โอ้ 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 ครับผม มักอยู่บ่ คำผุนรวมมิตรนี่
มักค่ะ
มักผู้ใด
ฮะ
มักผู้ใด
มักเต้ยโสตาย
โอ้ มักเต้ยโสตาย บ่
กับมาเบิ่งพระเอกใหม่
พระเอกใหม่
บึงอีหยังอ่ะ บึงพระลานชัย
บึงพระลานชัย โอ้
เบิ่งกันในคลิป
ครับ บ่ครับ บ่แม่นดอก นายจังซี่เป็นพระเอกบ่ได้ครับ เอา
ลิขสิทธิ์มาเลย
เอา ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ ลงกันลิขสิทธิ์มาแล้ว